เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่เชลซีเนี่ยเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาครับเพื่อเตรียมลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนะครับก็ปรากฏว่าทางเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยไม่ได้เดินทางไปด้วยครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เข่าซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการประเมินนะครับ ขณะที่ฝั่งของริชเจมส์ครับรายงานว่ารู้สึกไม่สบายในเช้าวันจันทร์ดังนั้นจึงไม่ได้เดินทางไปอเมริกาเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนและเจ้าตัวเนี่ยจะเข้าร่วมทีมทันทีหากอาการดีขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานครับบอกว่าอาร์มาโดโบรยาเนี่ย จะยังคงอยู่ที่คอบแฮมต่อไปครับในขณะที่เขายังต้องรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปขณะที่ริชเจมเนี่ยก็จะเข้าร่วมทีมเร็วๆนี้เนื่องจากรู้สึกไม่สบายในตอนเช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟฟาน่าริชเจมแล้วก็โบรยายังไม่ได้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ ขณะที่ enzo เฟร์นันเดสเนี่ยกำลังจะบินตามมาจากอาร์เจนตินาเพื่อร่วมทีมปรีซีซั่นกับเชลซีนะครับ โดยที่รายชื่อหลักๆนะฮะ29 คนสำหรับเชลซีที่เดินทางไปปรีซีซั่นเนี่ยประตู มีเกป้านะครับกาเบรียลซาโลนีนาลูคัสเบิร์กสตรอมเอ็ดดี้บิชแล้วก็เจมี่คัมมิงกองหลังก็มีพวกเตโกซิวาเทรโวชาโลบาเบนชิเวลมาร์คุคูเรยามาโลกุสโตบาเชียฮัมฟรีเลวายโควิลเอียนแมสเทนแล้วก็อัลฟรีกริลเชิร์ชนะครับกลางนี่มี enzo กาลาเกอร์ชูวูเมกา อังเดรซันโตสเซซาเลคราซาเดแล้วก็ลูอิสฮอลแนวรุกเนี่ยมีเพียบเลยครับมีมูดริกสเตอร์ลิงมาดูเอเก้นะฮะแองเจโลเดียโกโมเรรานิโคลัสแจ็กสันคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเมสันเบอร์สโตนแล้วก็ ทางดูยานริชาร์ดนะครับนี่ก็เป็นหลักๆที่เดินทางไปนะฮะ ขณะที่เดลิเมลครับรายงานว่าลูคาคูซีเยกและโอบาเมยองเนี่ยจะกลับมาที่สโมสรเชลซีในวันอังคารนี้หลังจากเพิ่งถูกเลื่อนกำหนดการกลับมารายงานตัวไปก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งนะฮะ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าเชลซีแล้วก็ ทางบริษัทที่ชื่อว่า Tempus X นะครับได้ร่วมมือกันเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการสตรีมเนื้อหาสดให้แฟนๆเชลซีครับโดยจะเริ่มจากเกมกับเร็กซ์แฮมในวันที่ 19 นี้เลยครับโดยแฟนเชลซีสามารถเปิดหรือเรียกว่าปิดภาพสถิติเหตุการณ์การแข่งขันแบบ play ต่อ play ครับ และการติดตามผู้เล่นแบบเรียลไทม์หรือว่าดูไฮไลท์ของช่วงเวลาสำคัญได้ทันทีนะครับก็คือพูดง่ายว่า Tempus X เนี่ยจะมาขึ้นสถิติหรือว่าเหตุการณ์ที่น่าสนใจขึ้นมาในทันทีนะฮะก็เป็นตัวช่วยสำหรับกองเชียร์นะครับส่วนข่าวซื้อขายย้ายทีมครับเมื่อวานนี้ The Athletic รายงานครับบอกว่า Leeds United บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวอีธานเอมบาดูไปร่วมทีมแล้วนะครับด้วยค่าตัวประมาณ7ล้านปอนด์บวก add-on นะครับ